แสงแดดกำลังดีไม่ร้อนหรือชื้นจนเกินไป การลดน้ำที่พอเหมาะ รดมากไปก็อึดอัด รดน้อยไปก็ไม่ทันรู้สึกถึงความชุ่มฉ่ำ และดินร่วนเก็บน้ำได้พอประมาณ คือหัวใจสำคัญของการดูแลแคคตัส ซึ่งถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับความรัก ที่ต้องการการดูแลและการเอาใจใส่ที่เหมาะสมกับแต่ละคน ไม่มากเกินไปหรือน้อยเกินไป เพื่อรักษาความรักให้ยาวนาน แคคตัสเป็นต้นไม้ที่มีหลากหลายรูปทรง แต่ละคนสามารถเลือกได้ตามใจชอบ จะจัดเป็นกระถางหรือเป็นต้นเดี่ยวก็น่ารักไปอีกแบบ เช่น ยิมโนสีที่นางณัชชาเชี่ยวสกุลหรือคุณไนท์เจ้าของสวนกระบองเพชรพันล้านสุราษฎร์ธานีนำมาจัดลงในกระถาง เพื่อมอบเป็นของขวัญก็มีความสวยคงทน มอบให้กันวันวาเลนไทน์แต่อยู่ต่อไปได้อีกหลายปี
เออ ก็มีถ้าเป็นดอกไม้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นดอกไม้นะจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่ากระบองเพชรอ่ะมันเหมือนบานฉับฉวย
ค่ะ
บานฉับฉวยมันบาน2 วัน 3 วันบางทีอ่ะครึ่งวันเองอะค่ะ
เหมือนยังไม่ทันได้เชยชมเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ คือถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ
มันจะต้องไปเลี้ยงที่บ้านแล้วก็รอให้เขาเติบโตค่อยๆบานอ่ะ
ค่ะ
มันจะทนกว่า
อืม
ทนกว่าที่ว่าบางทีจะมาเอาจากสวนแล้วไปให้แฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะไม่ค่อยทนเท่าไหร่ในระหว่างเดินทางอ่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะเพราะบางทีก้านดอกมันยาวมันสามารถที่จะหักระหว่างทางได้ หมายถึงบางชนิดนะคะ
ค่ะอ่ะอันเนี้ยเสร็จละ
โอเคอันนี้ค่ะเสร็จแล้ว
อันนี้เราเรียกว่า
เออ
ยิมโน
ค่ะยิมโนด่าง
ค่ะ
นี่นะคะ
นี่คือจัดเซตแล้วก็สามารถนำไปมอบเป็นของขวัญได้เลย
ใช่ค่ะเราก็ นี่ไงใช้สีสันหัวของหัวไม้อะแทนดอกช่อดอกกุหลาบอะไรอย่างนี้แทน
ค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตถามราคาได้ไหมสมมติซื้อกระถางเนี้ยไปให้แฟนราคาเท่าไหร่
ค่ะ กระถางนี้ก็อยู่ประมาณ1,000
1,000 บาท
ใช่ค่ะ
อายุเขาจะอยู่ได้นานเท่าไหร่
นานมากทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับที่คนดูแลรักษาแล้วค่ะ
ค่ะ
นอกจากการจัดกระถางไซส์ใหญ่ที่เหมาะกับการตกแต่งบ้านแล้ว คุณผู้หญิงบางคนอาจอยากได้แคคตัสต้นเล็กๆ มาตกแต่งโต๊ะทำงานให้ความรู้สึกสดชื่น สดใสเวลาทำงาน ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก
เขาชื่อขนนกเหลือง
อืม ขนนกเหลือง
จ้ะก็เรียกตามลักษณะขนของเขาเลยแต่ว่าสีดอกมีหลายๆสีเห็นไหมคะมีสีเข้มสีอ่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้นะคะ
อ๋อ
และความน่ารักที่อยากจะแนะนำ คือมันไม่มีหนาม
ค่ะใช่
ใช่อันนี้เด็กผู้หญิงทั่วไปชอบมาก
ค่ะ
ขนนกเหลืองนี้ดอกทนค่ะที่ว่า ในแนะนำตัวนี้ไงคะ
ค่ะ
ค่ะเพราะดอกเขาค่อนข้างที่จะทนออกดอกบ่อย
อ๋อ
แต่นะคะแต่มันก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือเขาไม่ชอบอยู่ในห้องแอร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือที่ร่มค่ะเพราะว่าทรงเขาจะไม่สวยด้วยหนึ่งทรงไม่สวยสองดอกไม่ออกตัวนี้ขนแกะนะคะ
ค่ะ นี่คืออะไรคะ ค่ะ
ขนแกะนี่จะมีดอกค่อนข้างที่จะหลายสีอยู่ตัวนี้จะเป็นสีอ่อนยังมีสีเข้มกว่านี้อีกนะคะ
ค่ะ
ค่ะแต่ทีนี้ตัวนี้ใส่กระถางไว้น่ารักน่ารักแล้วก็เลยพามาให้ดูกัน
ค่ะ ค่ะ นี่ครับ
ตัวนี้จะเป็นยิมโนด่าง
ค่ะ
ยิมโนด่าง
นี้
ส่วนตัวนี้ไม่ใช่ว่าแต่ผู้ชายชอบนะคะตัวนี้ผู้หญิงบางคนก็
ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างที่จะคลั่งไคล้อยู่เหมือนกัน
ก็ชอบเหมือนกัน
<laughs> ค่ะใช่เพราะว่าราคาเขาก็ไม่ค่อยถูกนะเพราะว่ามันดูแต่ว่าเนี่ยค่ะดูจากการไล่สีของแต่ละต้นนะ
ค่ะ ค่ะ
แคคตัสเป็นต้นไม้ที่ไม่ได้ดูแลยากจนเกินไป เพียงแต่เราให้ความใส่ใจอย่างพอดี และดูแลเขาอย่างเหมาะสม เราก็จะได้เห็นการออกดอกเบ่งบาน ให้ชื่นใจทั้งคนให้และคนรับ คุณผู้ชมที่สนใจหรือต้องการคำปรึกษาสามารถสอบถามคุณไนท์ได้ที่เพจ Facebook สวนกระบองเพชรพันล้านสุราษฎร์ธานี หรือโทรสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0627453662 สามารถส่งแคคตัสได้ทั่วประเทศค่ะ ธนากรสิริผล ปวีณาฟักทอง NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี